คุณกินยาพิษ ยาแต่เป็นพิษ ก็ไม่ได้แนะนำให้กินยกเว้นว่าเราปลูกเองนะ
รักษาโรค อ่าฮะ
เราดูแลเองปลูกเองอย่างเงี้ยเราทำได้
ครับ
เดี๋ยวนี้หญ้าคุณกินผักกินหญ้าก็ไม่รู้ว่าเรากินของพิษเข้าไปเท่าไหร่
เพราะมัน ผมว่า 80% นะมันฉีดถ้าในท้องตลาดทั่วไปก็เกือบ 100% นะ
เขาไม่ฉีดปลูกแต่เวลาขายก็มาฉีด เช่น ก็อยากให้มันสดและเขียวอยู่นานๆก็ต้องไปแช่ฟอร์มาลิน
เดี๋ยวนี้มันมีเป็นคล้ายๆสเปรย์ที่มันทำให้ใบมันเบาๆด้วยฮะ
นั่นแหละเขาเรียกตัวแว็ก
คือให้มันสวยๆเฉพาะคล้ายๆ
ตัวแว็กก็ฉีดไปแล้วเราไม่รู้ละจุ่มยกจุ่มยกแล้วก็เอามาปั่น ว้าย จบ
ถูกครับสรุปการสวนทวารก็คือถ้าทั่วๆไปถ้าไม่ได้นับรวมไมเกรนเนี่ยดีหรือไม่ดีฮะหมายถึงว่าการสวนทวาร
ไม่ดีทั้งนั้นอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายโดยไม่ใช่ธรรมชาติคือร่างกายเราเนี่ยมันควรจะต้องลำไส้เนี่ยมันควรจะต้องหดตัวแล้วก็บีบคั้น บีบรัดเพื่อจะขับเอาของเสียออกมาด้วยตัวเองวิธีการเราก็ต้องหาวิธีบริหารมันดีที่สุดก็เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่าเราจะต้องใช้อย่างอื่นเข้าไปช่วยมันก็ต้องผ่านกระบวนการทางลำไส้ไม่ใช่ดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนต้องดันข้างบนลงข้างล่างจึงจะถูกต้องถ้าดันจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยมันผิดปกติและไอ้ตัวข้างล่างขึ้นข้างบนเนี่ยคุณหลับตามองว่าไอ้ชั้นกากอาหารแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ยมันมีของเก่าของใหม่ คือของใหม่มันก็ดันเอาของเก่าลงมาข้างล่างถูกไหม
ฮะ
คุณกินอาหารเข้าไปแล้วมันก็ดันกันมาเป็นชั้นๆชั้นแล้วชั้นสุดท้ายนี่ของใหม่หรือของเก่า เก่าแล้วทีนี้เวลาคุณสวนเข้าไปเนี่ยของใหม่หรือของเก่าคุณก็เอาของเก่าดันสวนกลับคืนขึ้นไป
แต่มันเวลาออกมันออกหมดเนี่ย มันเก่าไหม เอางี้ผม
แสดงว่าชอบนะเนี่ย
ไม่ผมกลับไปถามใหม่ว่าแล้ววิธีไหนที่จะเป็นธรรมชาติที่สุดฮะถึงจะ
ดีที่สุดเลยอ่ะพยายามถ่ายด้วยตัวเองและหาอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์เยอะๆขับถ่าย เช่นมะละกอกล้วยสุก หรือไม่ก็โยเกิร์ตนมเปรี้ยว หรือไม่ถ้าเราจำเป็นจะต้องทานยาก็เป็นยาที่เป็นสมุนไพรที่ทำให้ระบบขับถ่ายฉันทำยาถ่ายปัทวีธาตุ
นะฮะมีฮะ
คุณทานก่อนนอนเนี่ย5 เม็ดหรือ6 เม็ด
ครับ
ถ้าธาตุหนักๆก็ไม่เกิน8 เม็ดแล้วถ่ายครั้งเดียววันหนึ่งเช้าตื่นขึ้นมาถ่าย
คือ
แล้วก็เลิก
ใช่ครับบอกช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการถ่ายหรือเปล่าคือผมคิดว่ามัน คือตอนนี้ที่ใช้อยู่
มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ
คือลักษณะว่าตอนเช้าจะดื่มน้ำอุ่นๆนะฮะสองประมาณแก้วถึงสองแก้วแล้วมันก็จะช่วยได้ดีขึ้น
ใช่น้ำอุ่นก็ดีเพราะน้ำอุ่นก็จะทำให้ถ่าย แต่ต้องเป็นน้ำอุ่นแก้วใหญ่ๆเลย น้ำอุ่นๆดื่มเอื้อเอื้อเข้าไปเนี่ยแล้วก็เดินสักพักหนึ่งก็จะทำให้ถ่ายคล่อง ก็จะช่วยได้จบ
สาธุครับอีกสัก2ข้อนะครับหลวงปู่ครับบอกว่าอุจฉา
วิสัชนา
ตนเองอยู่ในช่วงวัยทองมีอาการร้อนๆหนาวๆวูบวาบอยากจะกินยาสมุนไพรของหลวงปู่ควรจะซื้อยาสมุนไพรตัวไหนกินบ้างครับ
ยาบำรุงฮอร์โมนกับยาบำรุงสมอง บำรุงฮอร์โมนกับบำรุงสมอง2ตัวกินครั้งละ2เม็ดเช้าเย็น จบ
ตอนนี้ที่ เขาเรียกอโลคยาศาลามีขายหมด
ใช่
เปิดทุกวันไหมฮะหลวงปู่ช่วยโฆษณาเชิญชวนเปิดทุกวันไหมครับ
ยาฉันทำไว้ นะ ทุกวัน
ไม่เว้นวันหยุด
ไม่เว้นวันหยุด
เช้าถึงเย็น
เช้า8 โมงถึง6 โมงเช้า6 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นประมาณ
หลวงปู่รับอาสาสมัครที่จะมาช่วยทำยา บรรจุแคปซูลหรือว่าอะไรนะ
จ้าง
จ้างแต่ถ้ามีอาสาก็สนใจ
มีอาสา
หลวงปู่ถ่ายทอดสูตรยาไหมฮะ
เคยสอน ไม่ได้พักเลยมันก็หายไป เลยไม่สอนอีกเลย
ปู่น่าจะเขียนเป็นคัมภีร์
ไม่ฉันสอนวิธีสอนฉันจะสอนไม่เหมือนคนอื่นฉันจะสอนให้ดม
พุทธอิสระอะไร
คลำ แล้วก็ชิม ดมดูดดูคลำชิม ก่อน
ครับ
จึงจะเริ่มมา พอรู้รสรู้ฤทธิ์รู้พิษรู้กลิ่นรู้สีแล้ว รู้ชนิดแล้ว จึงจะเริ่มมาผสม แล้วก็รู้คุณของมันว่ากลิ่นอย่างนี้รสอย่างนี้ ฤทธิ์สีอย่างนี้มีพิษมีฤทธิ์อย่างไร ต้องเรียนอย่างแบบนั้นขั้นพื้นฐานแต่ มาเรียนได้2 ครั้ง
ครับ
ไปเลย เพราะให้ดมไม่ค่อยรู้เรื่อง
ครับ
พวกนี้จมูกฟอ
กลิ่นมันแต่ละอย่างมันก็มัน
มันต้องจำไหมคุณมันต้องจำฉันจะต้องให้ปิดตา
ฉุนมันอะไรกัน
ปิดตาแล้วก็คลำ คลำแล้วก็ดม ชิมจำให้ได้ว่ายาแต่ละฤทธิ์แต่ละรสเป็นยังไง กลิ่น แล้วสุดท้ายเราต้องจำสี ก็สีไพลสีขมิ้นสี กระทือเดี๋ยวนี้มันสีคล้ายกัน
ครับ ออกเหลืองๆเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันขึ้นอยู่ว่ามันปลูกที่ไหน ถ้าปลูกในเขาสีขมิ้นกับไพลก็จะเข้มแต่ถ้าปลูกที่ลุ่มสีขมิ้นกับไพลก็อ่อนแล้วกระทือกระชายสีไม่ได้ต่างกันเลย พอมารวมๆกันแล้วคนไม่เคยรู้จักต้นกระทือเป็นไงกระชายเป็นไง ขมิ้นไพลเป็นไงขมิ้นอ้อยเป็นยังไงขมิ้นชันเป็นไงรวมแล้วก็คืออย่างเดียวกัน ไม่เอาอย่างนี้ไม่ได้ สอนแบบนี้สอนให้คนไปฆ่าคนสอนทำไม เคยสอนไม่ใช่ไม่เคยสอน เคยมีพิธี ไหว้ครูใช่ไหม ไหว้ครูยา ฉันเลิกไหว้ก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะมันไม่มีลูกศิษย์
ไหว้ ต้องไหว้ท่านชีวกะไหมครับ
ฮะ
ไหว้ท่านไหนฮะไหว้หลวงปู่
ไหว้ครูฤาษีไหว้ครูยา
นึกว่าท่านชีวกะ
ครูของยาเนี่ยมันมีอยู่ครูหมอครูยาครูพระเวทแล้วก็ครูว่าน มีสี่ครู ครูหมอก็คือเหมือนกับหมอที่รักษาโรคตามอาการครูยาก็คือเหมือนกับ
เภสัช
เภสัชกร ครูพระเวทก็ทำหน้าที่กำกับฤทธิ์พิษของว่านและยา แล้วก็ครูว่านก็คือต้องรู้จักชนิดของว่านแต่ละตัวแต่ละตัวสมุนไพรแต่ละตัว
เอ๊ะถ้าจะถือว่าผมไม่แน่ใจว่าพระกสิติ ท่านเป็น
พระอะไรนะ
พระอะไรนะฮะวัย เพอะไรนะฮะ
ไวโรจน์
พระกสิ ติคันโพธิสัตว์
คติคันโพธิสัตว์อันนั้นไม่ใช่นั่นอยู่ในนรก
อ๋อเห็นมีพระพุทธองค์ปางหนึ่งที่เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับหมอหรือเปล่าหมออะไรครับ
ไภสัชคุรุ ทำไม
เราไม่ไหว้องค์นั้นด้วยนะ
ก็มีเขาเวลาไหว้ครูก็จะมีตั้งแต่
ไภสัชคุรุ
พระไภสัชคุรุลงมาจนถึง หมอชีวกกมลภัทร มีฤาษีทั้ง8ตน ที่ทำหน้าที่เป็นครูว่านครูพระเวทครูยา
เดี๋ยวนี้คน
แต่พวกนี้มาไหว้ครูก็เพราะต้องการของขลังนะ เอาหมอมีดหมออย่างนี้ อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวนี้คนในกรุงเทพเนี่ยหรือคนในเมืองเนี่ยนิยมขี่จักรยานคือมันก็ได้กล้ามเนื้อได้ออกกำลังกายแต่มันก็ได้สารพิษ สูดมลพิษไปเยอะมากจะมี
คือเขาจึงได้บอกว่าเวลาคุณจะออกกำลังกายให้ไปอยู่ในที่ที่มัน
ยาอะไรที่จะ
มีต้นไม้เยอะๆพื้นที่ เขียวชอุ่มแล้วก็อากาศถ่ายเทสะดวกเพราะเวลาออกกำลังกายแต่ละครั้งเนี่ยปอดมันผุบเข้าผุบออกมันขยายแฟบขยายแฟบเนี่ยสิ่งที่สูดเข้าไปมันคือมลพิษ หรืออากาศบริสุทธิ์ที่เป็นโอโซน
ครับ มียาอะไรที่มันจะทำให้พวกสารเคมีคาร์บอนมอนอกไซด์อะไรพวกนี้สารโลหะหนักมันออกไป
นี่เลย
โอ้โหมีนั่น อะไรครับ หลวงปู่ฉันอะไรทำไมหลายอย่างหลายสีจังฮะมีน้ำส้มมีอะไรฮะ อะไร
จะขอตรงๆก็ไม่บอก
ไม่อยากทราบไม่อยากทราบจริง
ขอแห้งก็ไม่บอกแล้วแหมเจ้าหน้าที่วัดก็ใจเดือดใจดำไม่ส่งนะ
อร่อย สีเหลืองนั่นอะไรฮะไม่ได้ขอไม่ได้ต้องการอันนี้คือเสาวรสไหมฮะ
อันนี้น้ำ ไม่ใช่อันนี้ดูถ้าจะเป็นน้ำนี่นั่น น้ำลูกมะเฟือง มันจะมีรสฝาดเปรี้ยวเพื่อเป็นยาขับปัสสาวะและลดอาการร้อนใน แล้วก็บำรุงไต
ครับครับผมมีข้อหนึ่งก่อนเดี๋ยวถามเรื่อง
ว่า
ว่าหลานชายอายุ10 ขวบชอบตัดเล็บกินตัดหนังกิน จะเป็นอันตรายกับร่างกายหรือไม่จะแก้ไขอย่างไรจึงหาย
แบบประมาณ อย่างนี้ โรคจิตนี่
อันนี้เขาบอกว่าตัดเลยนะหรือว่ากัดไม่รู้ก็คิดว่าตัดนะแต่ว่าจริงเขากัด
โอ้ยนี่มันโรคจิตแล้ว ต้องฝึกมันละต้องเปลี่ยน
คือในหลักจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่า
ห้ามมันดิแรกๆห้าม
คือ
ครั้งที่สองดึง
เด็กๆ
ครั้งที่สามตบ
เขาบอกว่าให้เบี่ยงความสนใจไปทำอย่างอื่นแทนคือเขาจะ
ใช่
หลักจิตวิทยาเขาบอกเป็นการชะงักของพัฒนาการเขาเรียก fixation นะคือเด็กๆเนี่ยก็จะชอบ เอาอะไรเข้า สมมติตอนเด็กๆเนี่ย0 ถึง 3 ขวบปีแรกเนี่ยเขาจะอยู่ที่เพดานปากหมายถึงความสุขก็นะฮะถ้าไม่ได้ดูดนมหรือว่าหย่านมเร็วหรือหย่าแบบกระชากเนี่ยเขาจะทำให้ตอนโตเนี่ยเขาต้องหาอะไรเข้าปากเช่นพวกติดบุหรี่หรือพวกที่ชอบพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาเหมือนกันนะ
ไม่จริงนะ
ผมเรียนมาทางมันเป็นทฤษฎีทางฝรั่งนะ
อ๋อเรียนมาอ๋อเขาแปลว่าโทจิตวิทยา
ไม่ใช่ฮะมันเป็นทฤษฎีทางฝรั่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันในทางพุทธเนี่ยมันมีข้อมูลเหล่านี้หรือเปล่าหรืออย่างไร
ฉันก็เห็นคนมันโตขึ้นมามันก็ดูดบุหรี่กับทุกคน
นั่นแหละครับเพราะว่า ตอนวัยเด็กถูก ทำให้เกิดเขาเรียก fixation คือหมายว่า เวลาตอนจะดูดนมก็ถูกดึงออกหรือว่า เวลาดูดนิ้วซึ่งเด็กๆเขาจะมีความสุขอย่างนั้นเนี่ยก็ถูกดึงออกโดยเร็วตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็เลยฝังใจแล้วก็หาอะไรใส่เข้าไปในปาก ก็เป็นการเติมเต็มความสุขตัวเองนะ
อืม อืม
อันนี้เป็นทฤษฎีของฝรั่งเขา
อืม อ้างทรงเดช คนที่มันจะดูดบุหรี่ดูดยามันไม่นึกถึงตอนเด็กว่ากูโดนดึงปากดึงออกมาจากนมเนาะดึงปากออกมาจากนมหรือดึงนมออกจากปาก
ไม่มันเป็น สิ่งที่มันฝังไว้ในจิตใต้สำนึกเขา
เหรอ โอ้แสดงว่าเรานี่นอนดูดทั้งวันทั้งคืนเลยตื่นมาโตขึ้นเลยไม่ดูดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เป็นไปได้
เหรอโอ้
แต่มันจะมีช่วงวัยของมันนะเขาเรียกว่าระยะวิกฤตของมันที่เด็กจะมีแต่ละพัฒนาการเช่น 3-5 เนี่ยเด็กจะสนใจเรื่องการจับสัมผัสอวัยวะเพศถ้าถูกขัดขวาง ก็จะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบน
อืม
นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นช่วงอย่างช่วงติดยึดในปากเรื่อง oral state แล้วก็ช่วงโตหน่อยก็เป็น anal state คือก้นคือเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่าย
อืม
ช่วง มันจะมีช่วงเด็กๆนะฮะเพราะสมมติว่าถ่ายแล้วไม่เป็นระเบียบแล้วถูกตีเขาจะฝังใจ
แล้วไง
แล้วโตขึ้นก็จะเป็นคนเจ้าระเบียบ
เลยเดินขี้ไปเรื่อยไปเลย
ใช่ฮะก็หมายว่าเด็กๆนะฮะถ้าเด็กๆแล้วเราไม่มีวิธีที่นุ่มนวลกับเขาในการดูแลเขาเนี่ยเช่นว่าเวลาเห็นเขาเล่นอุจจาระขับถ่ายไม่เป็นที่แล้วเรา
ปล่อยมันเล่น
ปล่อยเล่นนะต้องปล่อยเล่น หรือคอยเตือนคอยสอนดีๆ
เออมันอยากดูดให้มันดูด
ดูดนมนะไม่ใช่ดูดอุจจาระ
ใช่
ใช่ฮะถ้าปล่อยให้ดูดนิ้วก็ต้องยอมให้เขาดูด
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้เป็น
ฝรั่งเขาเลี้ยงลูกกันอย่างนี้ แล้วฝรั่งมันดูไม่มีคนดูดบุหรี่ไหม
มี
จ้ะ เจ้าของทฤษฎีมันยังดูดบุหรี่กันตายเป็นของโขลง
ก็เป็นไปได้
เราจะเชื่อมันได้ไงอ่ะ
คือเขาก็เลยถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นถ้าไม่อยากให้ดูดเนี่ยตอนเด็กๆก็ต้องพยายามหาให้เขาเติมเต็มให้พอก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อโตขึ้นมาจะได้ไม่ต้องแสวงหาคือบางคนเขาติดโดยไม่เขาไม่รู้ตัว
วิธีคิดของชาวตะวันตกก็จะคิดระบบสถิติ แต่วิธีคิดของชาวตะวันออกของพวกเราคือคิดในระบบของกรรม กัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะปฏิสรโนกัมมะพันธุ
กรรมเป็นของตนกรรมกำเนิด
เพราะฉะนั้นเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งกรรมเป็นทายาท
ทายาท เป็นของของตน
ไอ้พฤติกรรมที่แสดงออกแต่ละระดับขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นมันเป็นกรรมทายาโท กับกรรมพันธุสถานที่เกิด
ครับ
แล้วก็ชุมชนที่อยู่อาศัยสิ่งแวดล้อมที่อำนวย
ซึ่งอันนี้ผมก็สงสัยและผมก็คือค่อนข้างเชื่อนะพอผมศึกษาเนี่ยผมก็คิดว่าเราเลือกเกิดได้
ได้
จากสิ่งที่เราทำ
ใช่
ฮะ
ฉันใครบอกว่าฉันเลือกเกิดไม่ได้ฉันเลือกเกิดได้ อีตอนฉันมาเกิดนะคุณฉันนึกว่าฉันได้เห็นแสง ไฟสว่างสว่าง เราก็เอาวะปราสาทแน่
ที่ไหนได้
ๆลงมาปุ๊บไอ้ห่า กระต๊อบกองฟางนี่หว่ามันจุดเทียนหลอกเรา เพราะฉะนั้นเลือกเกิดได้อยู่ที่เรากระทำใครบอกว่าเลือกเกิดไม่ได้จบแล้ว
จบแล้ว
หมดแก้วแล้วนี่เลิกแล้ว เอาอีกสักแก้วไหม
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ หลวงปู่ไม่ฉันนะครับไม่ใช่ ไม่เป็นไรครับเราเล่น ครับก็ ท้ายสุดก็ขอกราบขอบคุณหลวงปู่นะครับแล้วก็ขอ พวกเราได้น้อมใจกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่
ให้ทุกท่านที่รับชมรายการอาทิตย์สดใสคุณแทนคุณจิตสละและท่านผู้ชมทุกท่านจงรุ่งเรืองเจริญสำเร็จประโยชน์สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวและปัญญาแจ่มใสดุจพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันเจริญธรรม
เชิญทุกท่านกราบครับกราบ
อ้าวดีมือให้เกียรติคุณแทนคุณหน่อย กราบพระไปพักลูกเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำคุณแทนคุณเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์งานบวชเณรด้วยนะไปปิดกล้องที่ไหนอ่ะ
ด้านนอก
ค่ะขอให้ทุกท่านกราบในความเมตตาของครูบาอาจารย์ค่ะกราบ กราบ กราบ
ไปกราบพระไปพักแล้วก็ห้องน้ำห้องท่า เดี๋ยวมาปฏิบัติธรรมกันสักหน่อยนึง อ๋อ ต้องมาตรวจเหรอ เมื่อเช้าก็ ตรวจ เมื่อเช้าก็ตรวจกันทำไมไม่มาตรวจ อ๋อไม่ทันก็รอกันนะ อ๋อขอบใจ
เป็นไงเดี๋ยวนี้ อ้วนผอมลงเหรอ เดี๋ยวนี้ผอมลงแล้วพี่ เรียเป็น เรียวใส่แว่นตา
อืม
แม่ลูกไปไหน
อืม อืม
มากัน
ขอบใจมาก
สี่
เป็นไงบ้าง แล้วสบายขึ้น อุ้ยไม่ต้องนั่งก็ได้นั่งเลย เดือนหน้าเข้ามา ต้องตรวจ นี่ไม่ใช่เวลาตรวจ อ๋อแล้วก็ต้องมาตรวจ ต้องมาตรวจ ถึงจะให้ยาได้ อาม่าว่า ไปพักอาม่า ไม่เอาแล้ว อะไร เหรอ ให้อาม่ากิน ไปนอนพัก อ้าวเข้าที่ลูกเตรียมปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะกราบในพระกรรมฐานพร้อมกันค่ะกราบ
ปฏิบัติธรรมสักหน่อยก็ดีการปฏิบัติธรรมเป็นบุญอันใหญ่
กราบ กราบ
คราวที่แล้ว ฝึกปราโนสถวันนี้ฝึก พิจารณาความว่างสลับกัน ใครไม่เคยปฏิบัติเลยยกมือ ปฏิบัติหมดแล้วใช่ไหม อ้าวเข้าที่ เตรียม ใครอยู่ตรงนั้นว่าปล่อยให้หมาเข้ามาในศาลาได้ไง